ประเภทบริการทางธุรกิจ สถานีวิทยุตลาดไทยเรดิโอ FM 94.75 MHz อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข่าวสาร สาระและบันเทิง ฟังได้ทั่วไทย ฟังไกลได้ทั่วโลก ทาง www.taladthairadiotrang.com ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 062 896 2845
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป ฟังได้ทุกวัยอ๋ออย่าลืมชวนลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาฟังด้วยนะครับ
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมที่นี่สถานีวิทยุตลาดไทยเรดิโอทำการส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 94.75 เมกะเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการข่าวท้องถิ่นจากตลาดไทยเรดิโอดำเนินรายการโดยดีเจตั้มเมืองตรังสนับสนุนโดยร้านวันผ้าม่านครับสวัสดีครับสวัสดีท่านฟังทุกท่านครับต้อนรับท่านฟังเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นจากสถานีวิทยุตลาดไทยเรดิโอ FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังฟังได้ทาง www.taladthairadiotrang.com ดำเนินรายการข่าวท้องถิ่นโดยดีเจตั้มเมืองตรังเข้าสู่ในช่วงของพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ประเภทข่าวบริการชุมชนขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินประจำปี 2565 ณ วัดป่าธรรมวาสหรือวัดป่าขวางหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งยาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังในวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับแรม 13 ค่ำเดือน 11 ด้วยในปีนี้ทางวัดป่าธรรมวาสมีพระภิกษุจำพรรษาเกิน 5 รูป จึงทำการทอดกฐินได้ตามพระบรมพุทธานุญาต เพื่อจะได้นำปัจจัยบริวารกฐินในครั้งนี้ มาดำเนินการสร้างโรงครัวที่ยังไม่แล้วเสร็จให้เสร็จตามความประสงค์ เพื่อจะได้เป็นถาวรวัตถุของวัดต่อไป ท้ายที่สุดนี้ขออำนาจบารมีพระรัตนตรัย และจตุรพิธพรชัย 4 ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการเทอญ กำหนดการวันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับแรม 13 ค่ำเดือน 11 เวลา 9 นาฬิกา คณะองค์กฐินพร้อมกันที่วัด เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ถวายประธานเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที เทศนาหนึ่งกัณฑ์ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที ถวายองค์กฐิน พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์พระราชวรากรเจ้าคณะจังหวัดตรัง พระครูทีฆาเขตาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอปะเหลียน พระครูจันทสารวรวัฒน์เจ้าคณะตำบลปะเหลียน พระประชานวิทย์อาสโพ เจ้าอาวาสวัดควนปลิงวนาราม ประธานฝ่ายฆราวาสคุณสมนึกทูบหอมนายอำเภอยานนาขาว รองประธานฝ่ายฆราวาสคุณสุชาติคงวัฒนานนท์สจ.เขต 3อำเภอปะเหลียน คุณเฉลิมพลชัยเกษตรศิลป์นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยาว คุณกิติทัศน์วงศ์สิริโสพล นายกอบต.ทุ่งยาว ประเภทข่าวทั่วไป จังหวัดตรังนะครับร่วมการประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัย และให้ความช่วยเหลือนะครับผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ การประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยนะครับและให้ความช่วยเหลือนะครับผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานเปิดการประชุม และมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยในช่วงต้นของการประชุมนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวทักทายผู้เข้าร่วมประชุมว่ารัฐบาลมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัย ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้ลงพื้นที่เยี่ยมตรวจและให้กำลังใจนะครับประชาชน ทั้งนี้จะได้ติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำการคาดการณ์ในระยะต่อไป เพื่อ รัฐบาลได้เตรียมแผนเตรียมความพร้อมรับมือต่อไป ยืนยันรัฐบาลจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแน่นอน ด้านนายกจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าที่ประชุมนะครับได้สรุปภาพรวมนะครับสถานการณ์อุทกภัยตลอดช่วงฤดูฝนที่ผ่านมารวมถึงอิทธิพลจากพายุโนรูและความเสียหายที่เกิดขึ้นการคาดการณ์สภาพอากาศที่ส่งผลกระทบนะครับกับประเทศไทยในช่วงต่อไปนะครับสำหรับจังหวัดตรังนะครับยังคงให้ทุกอำเภอรายงานสภาพน้ำฝนอย่างต่อเนื่องขอให้ทางโครงการชลประทานตรังนะครับได้รายงานสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำต่างๆพร้อมเร่งดำเนินการนะครับติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากพร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆได้เตรียมความพร้อมของบุคลากรเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยต่างๆให้พร้อมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วจากเสาไฟฟ้าในพื้นที่ประสบอุทกภัยแขวงทางหลวงตรังนะครับและแขวงทางหลวงชนบทตรังดูแลความปลอดภัยของสายทางในความรับผิดชอบขณะเดียวกันขอให้หน่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์เร่งสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในพื้นที่ให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องด้วย ประเภทข่าวทั่วไปการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจ.ตรังแทนตำแหน่งที่ว่างเขตเลือกตั้งที่อำเภอวังวิเศษประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมามีผู้สมัคร 1 ราย นายวิสิทธิ์วงศ์สิริพรกุลปลัดอบจ.ตรังนะครับในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังแทนตำแหน่งที่ว่างเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอวังวิเศษณ อาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังชั้น 1 ตั้งแต่วันที่ 3-7 ตุลาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยครั้งนี้เป็นการรับสมัครวันแรกนะครับมีผู้เดินทางมาสมัคร 1 รายคือนายสมเกียรติจีนมั่นสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังแทนตำแหน่งที่ว่างเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอวังวิเศษ กำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 นี้พื้นที่ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งได้แก่ตำบลเขาวิเศษตำบลท่าสะบ้าและตำบลวังมะปรางเฉพาะหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 11 มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 38 หน่วย ประเภทข่าวทั่วไปจากสถานการณ์ฝนตกสะสมในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับส่งผลให้สะพานไม้ได้รับความเสียหายประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ จากสถานการณ์ฝนตกสะสมตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะครับในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังส่งผลกระทบกับถนนในหมู่บ้านสายบ้านนาราสะนะครับไร่เหนือถึงน้ำตกนานสตอหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 15 ตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังและน้ำได้กัดเซาะสะพานไม้จนเสียหายไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับสะพานไม้ที่เสียหายยาว 28 เมตรด้านนายกระจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าจังหวัดตรังนะครับได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและยังคงให้ทุกอำเภอนะครับรายงานสภาพน้ำฝนอย่างต่อเนื่องขอให้ทางโครงการชลประทานตรังนะครับได้รายงานสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำและแหล่งน้ำต่างๆพร้อมเร่งดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซากพร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆได้เตรียมความพร้อมนะครับของบุคลากรนะครับเครื่องมือเครื่องจักรกลสาธารณภัยต่างๆให้พร้อมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วจากเสาไฟฟ้าในพื้นที่ประสบอุทกภัยแขวงทางหลวงตรังนะครับและแขวงทางหลวงชนบทตรังดูแลความปลอดภัยของสายทางในความรับผิดชอบขณะเดียวกันขอให้หน่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์ เร่งสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์นะครับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องด้วย ประเภทข่าวทั่วไปจังหวัดตรังเนี่ยครับจัดพิธีแสดงธรรมเทศนาบทพระธรรมเทศนา เฉลิมพระธรรม อุพินมัตตจารกถา เฉลิมพระธรรมบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดตรังเนี่ยครับจัดพิธีแสดงพระธรรมเทศนาบทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมอุพินมัตตจารกถาเฉลิมพระธรรมบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงที่วัดกุตยารามอำเภอเมืองตรังนะครับนายภูณสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาบทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมอุพินมัตตจารกถาเฉลิมพระธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธีทั้งนี้จังหวัดตรังนะครับได้ส่งมอบคัมภีร์เทศเฉลิมพระเกียรติบทพระธรรมเทศนาเฉลิม พระธรรมบารมีในอุพินมัตตจารกถาเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2565 แด่เจ้าอาวาสทั้ง 174 วัดในพื้นที่จังหวัดตรัง พร้อมกำหนดวันจัดกิจกรรมแสดงพระธรรมเทศนาให้พุทธศาสนิกชนได้สดับและน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในทุกวันธรรมสวนะหรือวันพระตลอดทั้งปี ประเภทข่าวทั่วไป รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับเปิดการแข่งขันวิ่งเพื่ออนุรักษ์ท้องทะเลตรัง ปากเมงบีชอาฟมาราธอน 2022 ที่ท่าเรือหาดปากเมง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง นายภูณสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันวิ่งเพื่ออนุรักษ์ท้องทะเลตรัง ปากเมงบีชอาฟมาราธอน 2022 โดยมีนายณรงค์โสภารัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังกล่าวรายงาน ตามที่จังหวัดตรังนะครับได้รับประกาศให้เป็นเมืองกีฬาหรือ Sport City ด้านกีฬาเพื่อความเป็นเลิศจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังร่วมกับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวหาดปากเมงและบริษัท Speed World Organizer จำกัดจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่งเพื่ออนุรักษ์ท้องทะเลตรังปากเมงบีชอาฟมาราธอน 2022 จำนวน 3 รายการคือรายการ Fun Run 5 กิโลเมตรผู้สมัคร 294 คนรายการมินิ มาราธอนนะครับ 10 กิโลเมตรผู้สมัคร1ต้องขอไปครับผู้สมัคร 505 คนและรายการนะครับอาฟมาราธอน 21 กิโลเมตรผู้สมัคร 617 คนณเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมและชายหาดปากเมงตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวฝั่งทะเลส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอสิเกาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนใช้กิจกรรมกีฬาในการออกกำลังกายและเป็นกิจกรรมส่งเสริมเชิงสัญลักษณ์การขับเคลื่อนวาระความเป็นตรังเมืองกีฬาหรือตรังสปอร์ตซิตี้สำหรับการดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่งเพื่ออนุรักษ์ท้องทะเลตรังปากเมงบีชอาฟมาราธอน 2022 ในครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นครั้งแรกและเป็นการจัดการแข่งขันตามระบบมาตรฐานสากลที่ได้รับการรับรองเส้นทางวิ่งจากสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวท้องที่ในวันนี้จาก Google ข่าวท้องถิ่นตรังและข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆติดตามรับฟังกันได้ทางสถานีวิทยุ Taladthairadio FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ฟังได้ทาง www.taladthairadiotrang.com ดำเนินรายการข่าวท้องถิ่นโดยดีเจตั้มเมืองตรัง ท่านฟังมีข่าวไหน ไม่ว่าจะในส่วนของงานจะมีเกียรติศพงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ส่วนรวม รวมถึงข่าวที่เกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษา ข่าวคนพิการข่าวผู้สูงต่างๆ ก็สามารถที่จะนำมาประชาสัมพันธ์นำมาฝากกันได้ที่สถานีของเรา ผมยินดีเป็นสื่อกลางกับข่าวคุณทุกข่าว หรือสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062-896-2845 หรือฝากข่าวมาได้ทางอีเมลของเรา ตลาดไทย_2012@mail.com และฝากติดตามรับฟังกันด้วย ทุกช่วงของดีเจตลอดทั้งวันของทางสถานีของเราก็ได้ FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์รวมถึง www.taladthairadiotrang.com เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกพื้นที่ ทุกสาขาอาชีพ ในการทำงานในการฟังเพลง ในการเดินทางในการพักผ่อน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมตั้มเมืองตรังพร้อมกับรายการข่าวท้องถิ่น ลาท่านฟังไปก่อน เจอกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ
สุขดวงใจเพลินเที่ยวเมืองตรังประพังสุรินทร์ เมืองคนดีแดนดินถิ่นดอกสีตรังงามตา
โอ้ทะเลกันตรัง เสน่ห์คลังแดนไทย แหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลา พะยูนคู่ฟ้าธานี
ล่อง เรือเลาะชมเกาะเจ้าไหมเที่ยวทัศนา ปะการังงามตาหลากหลายใต้ธารวารี
งามยิ่งโอลิบง แหล่งรวมนกน้ำมากมี ถ้ำสวยเกาะมุกสนุกดี ได้ลอดถ้ำไปชมหมอก จอดเรือเที่ยวจิมทรายขาวหาดปากเมง
ฟังทะเลฮัมเพลงชมน้ำตกสวยอ่างทอง
แวะผ่านเขตทุ่งลำปุรา
ดื่มกาแฟเขาช่อง
เลยชมทะเลสองห้องแอ่งน้ำสองตอนบาง
ไม่ ลืมเที่ยวงานประเพณีทับเที่ยงเกรียงไกร ชมพิธีลุยไฟว่าเจ้าของชาวจีนที่นี่
กราบพระยารัศดา อำลาขอพรชีวี ให้ลูกได้มีสุขสีเดินทางโชคดีปลอดภัย
ไม่ ลืมเที่ยวงานประเพณีทับเที่ยงเกรียงไกร ชมพิธีลุยไฟไหว้เจ้าของชาวจีนที่นี่
กราบพระยารัศดา อำลาขอพรชีวี ให้ลูกได้มีสุขี เดินทางโชคดีปลอดภัย